แต่งจัดทรงลงแม็กพร้อมคุ้มกว่าป้ายแดงไม่ต้องใช้เงินดาวน์อนุมัติไวภายใน 30 นาที รับรถพร้อมทองกลับบ้านไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับมินอีกแล้วนะคะ วันนี้มินมาพร้อมกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Smart Cab 2.4 Entry นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2020 กันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะแต่งพลาสติกกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยตัดกับตัวโลโก้ Toyota โครเมียมแบบนี้นะคะ ให้ความดุดันมากๆเลย มาในส่วนของไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ เราสามารถเสริมเข้าไปได้นะคะ ที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อ อันนี้คือเราจัดทรงลงแม็กให้พร้อมเลยนะคะ เป็นล้อขอบ 18 นะคะ มีคาลิเปอร์ Brembo มาให้พร้อมเลย มาในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ยังเป็นแบบพับเก็บ อัตโนมืออยู่นะคะ อย่างที่มินได้บอกไปนะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ ตรงนี้เลยก็จะสามารถเปิดได้นะคะ ด้านในก็จะกว้างมากๆเลย เดี๋ยวมินพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าจะมี multifunction อะไรที่น่าสนใจบ้าง ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวรถกันแล้วนะคะ ภายในคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มาในส่วนของคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นระบบปรับกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย แล้วก็พวงมาลัยนะคะ สามารถ control ปรับขึ้นลงให้เหมาะกับตัวเราได้เลยนะคะ สีด้านเนาะอ่ะ มันสามารถปรับได้นะตัวเนี้ย และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะ นอกจากภายนอกจะใหม่แล้ว เลขไมล์ยังน้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ 33,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเอง อันนี้เลขไมล์จริงนะคะ ไม่มีการกรอไมล์ใด ๆ เลยนะ มาในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็น ช่องแอร์แบบนี้นะคะ สามารถปรับ control ได้จากปุ่มนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระบบ media เราให้หน้าจอมาแบบกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นระบบแบบ touch screen แล้วนะคะ ตัวนี้ รองรับ บลูทูธ USB นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้เลย ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบปรับ manual นะคะ ตัวนี้เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed เบาะจะเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ ภายในถือว่ากว้างมากๆเลยเนาะ เป็นตัว cab นะคะ ใครที่ชอบนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ ออกง่ายมากๆบอกเลย เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ระบบไฟด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟแบบ LED เอาใจสายซิ่งเนาะ แต่งตรงนี้มาให้พร้อมเลยนะคะ ใครชอบนะคะ จัดเลย เดี๋ยวราคาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมีพาไปชมหน้ารถกันเลย คันนี้นะคะ รับดอกเบี้ยต่ำสุด 2.49%เท่านั้น นอกจากจะใหม่แล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดง 2-3 แสนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลยที่ 0924478888 หรือตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อมิ้นโดยตรงได้ที่ 0980788134 นะคะ ใครที่มาจากคลิปนี้มีส่วนลดให้เลย 10,000 บาทสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ